หรือจะมีงานเข้านะคะ YG อีกแล้วค่ะ เพราะว่าอัปเดตล่าสุดนะคะ YG ค่ะ รีบออกมาแถลงการเป็นการด่วนเลยนะคะ โดยออกมาชี้แจงค่ะว่าจากกรณีนะคะที่มีข่าวค่ะว่า สอง สมาชิกคนดังจากวง iKON นะคะ อย่างจินฮวานและก็จุนฮเวค่ะ ได้รับบาดเจ็บนะคะ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ โดยมีการยืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่สื่อได้นำเสนอนั้นนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็ทั้งคู่นะคะ ตอนนี้อัปเดตเนาะก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เข้า พักที่หอพักแล้วนะคะ โดยทาง YG ค่ะบอกว่าเราขอยืนยันค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นยานพาหนะที่มีสมาชิกบางส่วนของวง iKON ค่ะ โดยสารอยู่ในนั้นจริงนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาบนถนนทางหลวงที่ สาม มุ่งหน้าจากซาชอนไปยังนัมแฮนะคะ โดยคนขับก็คือนาย เอ นะ เป็นนามสมมุตินะ บอกว่ารวมไปถึงสมาชิกวง iKON อีก สอง คนนะ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย อ้างอิงจากการวินิจฉัยทางการแพทย์นะคะ แม้ว่าเรานั้นจะมีกฎระเบียบภายในที่เข้มงวดเกี่ยวกับการเมาแล้วขับก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้บริษัทได้ตระหนักถึงความเป็นกังวล แล้วก็สำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก เราจะดำเนินการตรวจสอบภายใน แล้วก็จะดำเนินตามมาตรการอย่างเหมาะสม แล้วก็คนขับ A เนี่ยก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในกระบวนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย เราต้องขอโทษจากใจจริง ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ หลายสำนักก็ก็ตีข่าวไปนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ค่ะว่า จินฮวานแล้วก็จุนฮเวค่ะ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ เมื่อเวลาเช้ามืดในวันเดียวกันนะคะ ซึ่งในรถเนี่ยมีคนนั่งอยู่ สาม คนค่ะ ก็อย่างที่เล่าไปเนาะ แล้วก็ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้เนี่ยก็กำลังสืบสวนอยู่นะคะว่าใครนั้นเป็นอะไรยังไง แล้วก็เห็นว่านะคนขับเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เอ่อ ก็เลยคาดว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจากการเมาแล้วขับนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคราวนี้เนี่ย YG จะงานเข้าขนาดไหนเนาะ เพราะว่าต้องเข้าใจนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางสังคมด้วยนะคะ ที่เกาหลีเขาค่อนข้างซีเรียสนะ แม้ว่าป๋าหยางเนี่ยตอนนี้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไรใน YG นะคะ แต่เขาก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะ ก็คงจะมีความเครียดอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็มาเป็นกำลังใจค่ะ เอาใจช่วยนะ ก็ขอให้มันผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักนะ ก็คือบาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็พักรักษาตัวกันที่หอพักแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า